อืม
แสบคอ
สวัสดีครับผมโอปป้าเนอะ
ทัชชีไมโย
ทุกคนเคยสงสัยปะตอนเราไปที่ supermarket ต่างๆมันมักจะมีของแบบซ้ำๆกันเยอะหนึ่งในนั้นที่ผมแปลกใจมากแล้วว่าคืออะไรดูชุดมัน ให้ทายมันคืออะไรที่ผมจะไปซื้อวันนี้
แตงโม
นี่มันชุดแตงโมเหรอ
เขาบอกว่า
มันแตงโมไหนนี่มันไข่ดาวเคยสงสัยไหมเราแค่เดินไปผ่านล็อกล็อกหนึ่งแล้วแบบมันมีซอสมะเขือเทศเต็มไปหมดห้างเลยครับคนแบบว่าเฮ้ย
ใช่แล้วเราก็จะเลือกไม่ถูกแล้วค่ะ
แล้วมีไปทำไมก็แค่
แล้วเราก็จะเลือกอันที่เราชอบ
มันก็แค่ซอสมะเขือเทศมันเยอะอะไรฮะจะอะไรเยอะแยะมันแค่ซอสมะเขือเทศ ไปซุปเปอร์ แมนมันมันมันแมนมันมันแมน โอเคครับทุกคนเราซื้อของมาเสร็จเรียบร้อยครับเข้าบ้านกันเลย
อะไรของมัน มุกอะไรของมันวะทุกคน
เดี๋ยวรอก่อนว่าหายใจไม่ออก <laughs> ขาดอากาศหายใจ
และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราหามาวันนี้เจ๊เจ๊ วันนี้นะครับทุกคนเราเลือกมาทั้งหมดจากซูเปอร์นะเป็นของนำเข้าหมดเลยยกเว้นอันนี้ของไทยอันเดียว ขออุปกรณ์ในการ test หน่อยครับ มันเหมือนเอาจารย์มาประชดเราเลยซอสมะเขือเทศนะครับทุกคนเราจะ test กับการกินกับมันฝรั่งทอด อืมใส่ลงไปเลย อืมเน้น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 อ่า กินได้ทั้งวันบอกเลย
อืม
กินได้ทั้งอำเภอ
มาเริ่มกันเลยกับซอสที่เราคุ้นเคยนะคะ
ไฮส์
ต่างกันยังไง
เป็นของอเมริกาทั้งคู่แต่ที่ต่างคืออันเนี้ยมันสูตรปกติ
ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะคะเอาลืมเลยมาพูดกับคุณ
อันนี้สูตร ออร์แกนิก
ใช
ราคาต่าง่กันอันเนี้ยเก้าสิบสี่บาท แต่อันเนี้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท
โอ้
โอ้โห เท่ากันเป๊ะต่างแค่คำว่าออร์แกนิกกับธรรมดานะครับ รู้ป่ะออร์แกนิกคืออะไร
ออร์แกนิกคือปลอดสาร
ไม่ใช่ออร์แกนิกก็คือ เพลงอะไรวะ
ออร์แกนิก
ไหนลองร้องลองร้อง
จำไม่ได้จำได้แค่
สักท่อนดิสักท่อน
จำได้แค่ออร์แกนิกเนี่ยแค่นี้ ของอ่า
ออร์แกนิกเย่
มึง เอฟ ซี ตัวปลอมปะเนี่ย
ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วซอสมะเขือเทศเนี่ยมีต้นกำเนิดดั้งเดิม original ของมันเลยเนี่ยก็คือ อเมริกา
ใช่เหรอ
ใช่
อุ้ยอุ้ย ทำไมเมื่อกี้สีข้างบนมัน มันเหมือนน้ำน้ำอึนี่อันนี้แบบออร์แกนิกครับทุกคนอุ้ย
น่าจะท้องเสียนะแกน่ะ
ขึ้นมาได้แล้วมึงอะ ทุกคนดูความแตกต่างสีมันต่างกันจริงๆนะออร์แกนิกมันดูเข้มกว่านะ
ออร์แกนิกดูเข้มมากเลย
ใช่ปะ ความเหลวรู้สึกว่าออร์แกนิกมันเหลวน้อยกว่านะมันหนืดกว่าเนี่ยหมุนแล้วแบบหมุนเลยปะ
ใช่ค่ะทุกคน ตัวออร์แกนิกนะคะจะดูมีความหนึบกว่าแต่มาลองชิมธรรมดาที่เรากินกันทั่วไป อืม
อืม ออกเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนำเปรี้ยวนำหวานปกติซอสมะเขือเทศบางที่อ่ะจะหวานนำเพราะเขาทำมาจากมะเขือเทศกับไซรัปมั้งหรือน้ำตาลนี่แหละมาเคี่ยวถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
ลองนี้
อืม ต่าง
ต่างเลยรู้สึกเข้มข้นมากทุกคนแต่ความเปรี้ยวเขาดูเป็นธรรมชาติมาก
เพราะว่าทุกคนน่าจะยังไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วมะเขือเทศเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจาก น้ำปลา
เนาะ
อืม
มันจะเป็นน้ำปลาได้ไงวะคนละอย่างกันเลยนะ
เพราะว่าจุดเริ่มต้นของมะเขือเทศนะคะมันเกิดมาจากการที่ชาวต่างชาตินะคะไปที่ประเทศจีนแล้วไปพบว่าน้ำปลามันอร่อยจังเลยเขาก็เลยกลับมาบ้านค่ะแล้วก็มาคิดค้น
เขากลับมาพิมพ์ดีที่บ้านเหรอ
ว่าจะทำซอสเออหาวัตถุดิบที่บ้านเขาก็เลยเอาปลาแอนโชวีถั่วแล้วก็พืชผักอะไรต่างๆนะคะมาลองทำซอสดูลองจนกระทั่งมาถึงซอสมะเขือเทศค่ะปรากฏว่า
อืม
เฮ้ยอร่อยขึ้นก็เลยปรากฏออกมาเป็น ซอสมะเขือเทศเกิดขึ้น
อืมอันนี้เป็นของนำเข้าจากออสเตรเลียคู่นะครับทุกคนแต่เหมือนเป็นคู่แข่งกันมากนะดูดูโลโก้มันดิอ่ะให้ดูเห็นปะโลโก้นี้กับโลโก้นี้ <laughs> ตัวหนึ่ง W อีกอันหนึ่งตัว M ขวดนี้เก้าสิบเก้าบาทขวดนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท มา โอ้สีต่างกันเลยอ่ะ
อืม
อันนึงเข้มอันนึงอ่อนอันเนี้ยมันออกน้ำตาลมากเลยมันออกน้ำตาลดำๆอันนี้มันแดงๆกว่า แล้วก็อันนี้มันดูแบบเหลวอ่ะอืมมันดูเหลวกว่าเยอะเลยดูดิ
มันมีกลิ่นอะไรไม่รู้อ่ะ
มันกลิ่นแปลกมากทุกคนมันแบบ
อืมมันแปลก
เออว่ะ ไม่เสียใช่ไหม feeling เนี่ยเหมือนกินแบบน้ำมะเขือเทศอ่ะ
เออใช่
อันอื่นที่เรากินอ่ะรู้สึกความเป็นซอสอ่ะมันจะแบบหวานๆรสชาติแบบกลิ่นหอมแบบเหมือนมันหวานๆมาเลยเนาะ
อันนี้อร่อยอ่ะ แกลองยัง
ยัง
ไม่อร่อย
เฮ้ยอันนี้ดี
อืมอันนี้ดีมากๆเลยอ่ะทุกคน
เฮ้ย กลิ่นเตะจมูกมาก
มันได้ความซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะไม่หวานเกินไม่เปรี้ยวเกินค่ะมันแบบลงตัวมากๆเลยอ่ะ
อันต่อไปจากออสเตรเลียเหมือนกัน มองไม่ทันหรอก <laughs> มือกูไวอันนี้นะครับจากออสเตรเลียเหมือนกันแต่ราคาแพงสุดกว่าเพื่อน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท โอ้สีเข้มว่ะ
สีดีจังชิมหน่อยสิ
หืม กินเหมือนอันนั้นเลยอันเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ
อืม แสบคออ่ะ นิดนึง มาอันต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคนคือมะเขือเทศที่คนไทยนะคะรู้จักโล ซา ใครจะไปคิดว่ามันเป็นของไทยแพ็กเกจดูแบบอินเตอร์มากเลยเนาะ
นั่นดิดูดีนะราคาเนี่ยยี่สิบสามบาทเท่านั้น แต่ปัญหา
โอเคเอง โอ้ย
ปัญหามันเนี่ย
ไม่ได้
อืม ดู ดูเมื่อไหร่มันจะไหลออกมา
ต้องเคาะตูดเขาทำประจำเลย
อ๋อ
แป๊บนึงกล้องไม่โฟกัสตกมา
ไอเด็กแต่นี่ยังนี้ออกง่ายนะบางร้านที่แบบที่ไปร้านอาหารอะต้องเอาตะเกียบบ้างแยงบ้างวันนี้ใช้นิ้วอ่ะฉันเคยใช้นะตอนเด็กๆใช้นิ้วแยงเลย
อืม
แล้วก็ไปวางเก็บที่เดิม
นั่นน่ะดิจริงๆซอสมะเขือเทศนะคะสำหรับเขาอ่ะควรที่จะบีบได้
ข้ามมุกกูเยอะนะมึงอ่ะ อืม ให้เราคุ้นเคย
ความคุ้นเคย
อืมไม่ได้แย่นะ
อืม
แต่สำหรับตัวผมอะผมคิดว่าแบรนด์อื่นมันมีแบบเอกลักษณ์ที่แบบเด่นกว่าเช่นความกลิ่นอะไรเงี้ยหรืออาจจะเพราะว่าเราชินกับอันนี้แล้วไม่รู้อันต่อไปเป็นไงดูแพ็กเกจเขา
มอลตินทำไมแพ็กเกจเขาดูอลังการเหลือเกินนะ
เมาตินบ้าอะไรอโรมาติ
เอาเหรอ
อันนี้นะครับเป็นซอสมะเขือเทศนำเข้ามาจากอิตาลีประเทศบ้านเกิดผมเลยครับแบบว่าโอปันโนแจชิโอผมโดนแม่เอาผมจะไปทิ้งที่อิตาลีครับแล้วผมก็เติบโตมาจากมาเฟียหื่นกาม
พี่ใจเย็น ล้อเล่น
วันนี้
แต่คุณเขาใหญ่มากเลยนะหนึ่งร้อยบาทอ่ะทุกคนได้ใหญ่มากจริง
ใช่วันนี้หนึ่งร้อยบาทเฮ้ยมันแต่ซอสมันแบบดูแบบเป็นน้ำมากเลยอ่ะ
หรอ
เนี่ยทุกคนดูผมเขย่านะดูดีๆนะมันจะแบบเหมือนน้ำเลย เนี่ย
อืม
มันดูแบบไม่มีความหนืดเลยนะเว้ย อ่า
ได้บ้างไม่ได้เขา
อ่า โอ้โห
อืมกินอย่างเงี้ยอยู่ในพวกสปาเกตตี้
ชัดเลย ใช่พวกพิซซ่าหรือสปาเกตตี้ไอพาสต้าพาสต้าโอ้โห
เออ นี่มันมีก้อนๆของมะเขือเทศอ่ะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
มันต้องคนรักมะเขือเทศขนาดไหน
อืม
มันมะเขือเทศมะเขือเทศเออ
ทุกคนมันไม่ใช่ซอสมะเขือเทศว่ะมันแบบเหมือนมะเขือเทศสดๆที่แบบไปไปบีบมาให้อ่ะคนที่แบบไม่ใช่มะเขือเทศอ่ะกินไม่ได้แน่นอน
แต่ดู healthy จังเลยอ่ะตอนกินเข้าไปอ่ะ
พี่ รู้ปะผักอะไรชอบลองไหม ผักอะไรชอบลองไหม
ไม่ร้องเพลง
อืม คิดไม่ออกเหรอ
ใบโหระพา
ไม่ใช่
เพราะมันชอบโห
ไม่รู้จักใครวะมึงเป็นใครมึงเฉลยเถอะเดี๋ยวไปไกลกันดิ
มะเขือเทศ one two three test test ห้าม แหมรู้ว่าจะขำทำมาเป็นขึมอยู่คือน้ำลายข้างใน
แล้วมาถึงอันสุดท้ายนะคะคือ ซอสมะเขือเทศที่แพงที่สุด
หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทแล้วขวดแค่เนี้ย สามร้อยกรัมเท่านั้นเห็นไหมทุกคนแพ็กเกจมันน่ารักอะถ้าเกิดเราไปเจอที่ที่แบบซูเปอร์อะ
พริกอะ
ไงเราก็ซื้อนี้ป่าวะ
เฮ้ยขวดเล็กมากเลยอะ
อ้าว แพ็กเกจหาย เฮ้ยแต่กลิ่นแอมเหมือนมะเขือเทศทั่วไป ความหนึบประมาณนี้นะทุกคน
มันต่างจากอันอื่นมาก
มันคืออะไรที่เราไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต
แต่มันอร่อยนะทุกคน
อืมมีความเปรี้ยวไม่เหมือนอันแรกที่แบบมันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวโดดอ่ะอันนี้มันแบบมันละมุนมากทุกคน
เออ ใช่ มันดูนุ่มๆอ่ะ
อืม
feeling นะคะ แต่สำหรับเขานะคะ อันที่เขาชอบที่สุดเนี่ย ต้องยกให้ จะรู้ได้ไง
เหมือนกัน
เอาเหรอ
รอบนี้ไม่สุด เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงทุกคนผมชอบนี้สุดนะ
ถ้าเป็นนี้สุดเหมือนกัน
ตั้งแต่ลองมาทั้งหมดอันนี้เลยลองดูถ้าใครชอบแบบไหนอะลองไปซื้อกินคือแค่เปลี่ยนยี่ห้ออะ มันเปลี่ยนไอ้นี่เลยนะมิติในการกินอาหารเลยนะเลือกตามสถานการณ์ว่าแบบเฮ้ยชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนก็ลองลอง test ดูไอ้ผมรีวิวอะไรในซูเปอร์อีกคอมเมนต์ไว้เลยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กันกดกระดิ่งผมด้วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe แล้ววันนี้ไปแล้วเจอกัน C A M O เป็นไงอิตาลีไหม แต่เนี้ย ไม่กิน
ออร่าของฉันมันแยง ออร่าของฉันมันแทง